นี่ท่านราซาน ท่านช่วยบอกข้าทีว่าตอนนี้อัปเดตมันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ คอนเนอร์มันเพิ่งปล่อยมาเมื่อสิบห้าที่แล้วนี่เอง จริงเหรอท่าน โอ้โห ทำไมมันเหงาขนาดนี้พูดคนเดียวนะฮะ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมRocKswordนะฮะ แม่ เอฟเฟกต์มาหน่อย โอเค ก็นะฮะวันนี้มาพร้อมกับสมาชิกในกิลด์มากมายที่กลับมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ Happy to see you นะ ในที่สุดนะครับ คอนเนอร์ก็อัปเดต patch ละนะ หลังจากรอมานานร่วมกว่า หก เดือนเห็นจะได้ ดูชุดผมซะก่อนนี่ เป็นไงล่ะ ชุดแบบสุดเฟี้ยวแหมคลาสสิก หมวกนี้ เสื้อนี้นะฮะ มาพร้อมกับดาบกรรไกร กรรไกรแบบไม่ใกล้เลย ดาบกรรไกรนะฮะ ก็ไม่พูดทำทำเพลงอะไรมากนะ ไม่พูดทำทำเพลงอะไรวะ เฮ้ยลืมเปิดเพลงครับทุกคน ฟังเพลงซะก่อน โอ้โหไม่ได้เตรียมเลยเนี่ย ลืมเปิดจริงๆ และมันคือเพลงของแคมป์แคมป์หิมะนะฮะ ถึงแม้ว่าแคมป์มันจะไม่ได้เป็นหิมะ แต่ว่ามันคือเพลงของแคมป์หิมะนะ ก็คือคิดชอบมากอะครับ ถ้าเกิดแคมป์นี้เป็นหิมะมันสุดยอดมากนะคอนอขอหน่อย เออ การอัปเดตนะครับผมของ patch นี้มีด้วยกันสักประมาณสี่อย่างได้ ผมไม่ได้นับจริงจังอะอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมล่าสมบัติครับคุณผู้ชมครับ ใช่มันมาอีกแล้ว เหมือนกลางปีที่แล้วใช่ไหมล่ะ ทุกคนไปล่าสมบัติกันตามจุดต่างๆนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นจุดเดิมหรือเปล่าหรือว่าเป็นจุดใหม่ แต่ว่ามันคือล่าสมบัติ มันมาอีกแล้วครับ แล้วก็น้องฟ้าเออน้องฟ้าก่อนไหมน้องฟ้าก่อนก็ได้ น้องฟ้ามาร่วมจัดกิจกรรมนะครับ เนื่องจากเห็นว่าเมืองมันเหงาจังเลย น้องฟ้าก็เลยมาจัดกิจกรรมนะ ให้แบบว่าให้เราเนี่ยหาของนะครับ รู้สึกจะเป็นของสามอย่างจากด่านสามด่าน อย่างละห้าอัน เอาไว้ให้น้องฟ้านะครับ แล้วน้องฟ้าก็จะให้หมวกเรามานะครับ เป็นหมวกนอวิทดาวแดง นี่เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้ดูเนื่องจากผมได้แล้วเนื่องจากว่ามีคนบางคนแบบซัมบันให้ผมมานะครับ เป็นคนที่น่ารักมากเลยอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่หมวกนี้เลย เราจะไม่ใส่หมวกนี้เดินเล่นนะครับ เพราะว่ามันกลืนกับสีผมเกินไปมันดูแบบหมองแหมงมากเลย อย่างที่สามครับ Splash War ไงล่ะ อ่ะ สวัสดีครับ โอ้โห คนมากันเพียบเลยเนี่ย ไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ Splash War นะครับ ก็คือกิจกรรมสงกรานต์ที่สาดน้ำให้โดนกันน่ะสองฝั่ง แล้วก็อันนี้มีโอกาสได้ Summer Bag ด้วยนะ แล้วก็มีมะพร้าว มีเนื้อมะพร้าว มีมีลูกไฟเอาไปแลกน้องฟ้าได้ด้วยเหมือนกันนะ อ่า และอย่างที่สี่นะครับก็คือของใหม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ จี เอ็ม ตั้งชื่อว่าอะไรนะ Hot and
Hot and awe.
Hot and นี่ครับ มีเหรียญมากมายนะ เหรียญนักช่วยเหลือ อันนี้เป็นหินสี่นะครับผม ตำราสี่มาแล้วทุกคน ยัดสี่นะครับ หินละพัน ต่อไปมีชานมนะครับ มากมาย อันนี้ทำอะไรได้บ้าง เพิ่ม status สี่สิบห้า ชา สี่สิบห้า Attack สี่สิบห้า ไอ จี อันนี้ใกล้เคียงกับของที่เราไป craft ได้นะ เป็นจากจามอนนะครับ เป็นพวกแซนด์วิชหรือว่าฮอทดอกอะไรพวกนี้ มีอะไรบ้างไหม ของใหม่จากลินลิน ไม่มีนะ โอเค ทีนี้ผมจะพาไปดูนอวิทก่อนละกันนะครับ เพราะว่านอวิทเนี่ย เรามีเพื่อนบ้านมาหาสองคนนะ นี่ครับผม เรามี แรคคูนจากแคมป์กิวนะฮะ ตัวใหญ่มากเลยที่นั่งอยู่แคมป์กิวตัวเล็กนิดเดียวเองอะ อันนี้ก็เป็นฮู ฮูเม่นะฮะ มาจากแคมป์ป่านะ เขามาเยี่ยมเยียนเราดูว่าเขามาทำอะไร สวัสดีนาย ท่านผู้กล้า ข้ามีเรื่องให้เจ้าช่วย ข้าคือฮิวเม่ เอามาฮิวเม่ นักวิจัยแห่งป่าอเมซอน มีคำทำนายโบราณ หากท่านแก้ไขได้ อำนาจจะมีสถิตอยู่ในมือท่าน พร้อมรับฟังหรือยัง ฉันพร้อมแล้ว กล่าวไว้ว่า เมื่อม่านปิดลง เอ๊ะ ยังไงต่อนะลืมแล้ว เอ้า ยังแก้คำทำนายไม่ได้งั้น แก้อะไรมึงลืมอ่ะ ให้กูแก้อะไรเมื่อม่านปิดลง อ๋อ ลงละครแน่เลยเมื่อม่าน เอ้า เอ้า กดผิด มันเป็นอย่างเดียวนะที่มี ผ้าม่าน ตามความรู้สึกผมนะ โอเค คุยกับแรคคูนก่อนครับ โอ้ นั่นมันเหรียญรุ่น limited ที่ทางการต้องการ หาอยู่นี่ อ๋อ อันนี้เอาเหรียญมาแลกได้ ว้าว แลกอันนี้ได้ เออ เออ ดีดี อันนี้สายฟรีก็น่าจะชอบนะ โอเค เราจะไปล่าสมบัติกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราแวะดูสินฟุก อ้าว อันนี้นะครับ โอ้โห แครอทสุดยอดเลย อืม ก็เป็นกิมมิคที่ดีนะฮะ มาแปะก็คือไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น ไม่มีในอัปเดตด้วย ก็คือ กูจะเอามา ไล่สี อาร์ จี บี แล้วกูจะเอามาวางตรงนี้ จบนะ แบบนี้เลย สินฟูฮะ ดูที่มีอะไรบ้าง Summer Ice Box นะครับ Regalia Box นะครับ กล่องจับระวังสามารถใช้เพื่อแลกตราสำหรับการตีหลอมขั้นสูงเหรอ เฮ้ย โอ้โห กดไปโดนอ่ะ เอ้ย ผมไม่ได้จะซื้อเลย เอ้า เอ้า เปลืองตังค์ไหมเนี่ย เอ้า เอ้า ไม่เป็นไร ค่อยเอาไปเปิดเล่นแล้วกันอะ มีคนทำ quest ด้วยเหรอ คุณครับพี่ คุณภูมิน ทำอะไรครับเนี่ย ทำ quest อะไรอยู่ อุ๊ย ดูเขามองแล้วสิ มองหน้าตาไม่สู้ดี ไม่คุยด้วยแล้ว แวะน้องฟ้านะฮะ นี่ ร้อนจังพี่ๆทหารเสือเขาจะยืนกันไว้ไหม ไว้ไหมนะ พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม หาของ Summer Spirit ห้าชิ้น อ่า ก็เดี๋ยวจะไปหามา ก็อันนี้เหมือนที่บอกนะ อ่า หมวกก็จะเป็นหมวกแบบนี้เลย ใช่ น้องเขาก็เอามาใส่โชว์อยู่แล้วนะครับ โอเค เราจะไปหาในโรงละครกัน โอ้ นี่ไง เจอจริงๆด้วย กล่องสมบัติ ลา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  เจอ Treasure Chest เจออะไรอะเจอเหรียญ Maple Coin นะฮะ โอเค เอ้า ทำอะไรตรงนี้ล่ะโลก ได้อะไรอะ เอ้า ผิด เอาเดี๋ยว วิ่งเร็วจัดได้อะไรอะ วิ่งเร็วจัด ถามหน่อยสิ ไหนๆเราก็หัวกิวเหมือนกัน เราก็น่าจะคุยกันไอติม ว้าว โอเค ไปละ เอาทิมด้วยนะจะให้เหรอ มีการเทรดให้ด้วย ไหนอาเทรดอะไรมา ไม่กินเหรอ ไอติมหลอนฤดูกาลสุดจี๊ดห้าสิบ เอ็ม พี สิบห้า เอส พี เจ็ดสิบลักโหกินแล้วดวงดี ขอบคุณนะ อ่ะ ไปแล้ว โอ้โห นี่เขาเรียกว่าคนที่มีการรู้สึกให้ฮะแบบทำความ มีการรู้จักให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนสวัสดีครับ เอาฮันน่า เอารู้ได้ไงเนี่ย เขา on Discord กันเหรอ มาทั้งโยโย่ทั้งฮันน่าเลยอะผมกำลังจีบสาว ไหนสาว ไหนสาวแล้ว ไหนสาว ชื่อกิว ไอดอลเลย ออกหนีไปแล้ว <laughs> ขอไม่อยากจะขำเลยแต่ว่า <laughs> จีบสาวแล้วออกหนีไปแล้ว ไม่เป็นไรนะสหาย เปิดกล่องกันดีกว่าครับทุกคน ไหนๆก็มีคนมาร่วมเปิดได้ละ เปิดกล่อง กล่องกรวก <laughs> กล่องกรวกด้วยนะ จริงเหรอ ลองเปิดแป๊บ โอเค ผมจะเปิดแล้วฮะ สาม สอง หนึ่ง เราเปิดอันไหนก่อนดีนะ เอามาเรียงเพื่อความสวยงามก่อนนะ อืม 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 พี่บอกมาทำอะไรอะ เดินอัดคลิปครับ เราจะเปิดแล้วนะครับ เอาแล้วนะ ตุ้ม เฮ้ยมันระเบิดงี้เลยเหรอ สลักรูปอัศนีแก่กล้าสลับตีของหลอม เหรียญเรนดอมครับ อ๋อ เหรียญเรนดอมมาละ ได้เหรียญมาละ เรามีคนที่ต้องการจะใช้เหรียญนี้อยู่พอดีนะฮะ ต่อไป Summer Ice Box อื้อหือ Black Bubble Tea เหรียญกัวกจริงด้วยป่ะโอ้สี่สิบห้าดิเออเออเหรียญกัวกจริงด้วย เชื่อละ เออ ไม่ใช่หมายถึง กล่องกัวกอะ Summer Back นะฮะ สุดท้าย <laughs> กูให้เอาไหมมึงเป็นใครเนี่ย ลูกกิวมาร์กนะอะให้ ให้ โอเค นี่เมื่อกี้เราได้รับให้ไอติมมาแล้วก็ เราก็มอบน้ำใจให้คนอื่นต่อนะนะครับ แล้วก็ เอ้ย นี่มีอันนี้ด้วยนะ กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ใส่น้องวานไปเต้นอยู่ข้างใน แม่ ช่างใส่กิมมิคจริงๆ เออสวนแสง ใช่ สวนแสงมาแล้วครับทุกคน ก็คือ อยากจะร้องไห้ รอคอยมาหกเดือน ขอตัดตัดฉากไปสวนแสงเลยแล้วกันนะครับ ทันแทน เรียบร้อย เรามาอยู่สวนแสงแล้วนะครับ โอเค เยี่ยมเลย เราพร้อมมากเลยนะฮะ ตอนนี้ พร้อมที่จะมา นอนแล้วก็ปิดคลิปตรงนี้นะครับ จำได้ว่าล่าสุดเมื่อประมาณ สองพันสิบเก้า นะ มีนาได้มั้ง ผมมานั่งบ่นในนี้ใน วี อาร์ Chat นะครับว่าถ้าเกมเปิดอีกก็คงดี ถ้าเราจะได้เล่น แล้วมันก็เปิด โอ้ ชวนดราม่าปิดคลิปอีกแล้ว <laughs> ก็นะครับ จากที่มันเป็นแบบมืดมานาน แบบ แบบปกติก็กลับมาแล้วนะ ใช่ ถือว่าดีมาก ไว้ว่างๆจะมานั่งบ่อยๆนะครับ สวนแสงรีมหนึ่งทาวศูนย์นะ ว่างๆก็มานั่งเล่นได้ เผื่อ เผื่อเจอกัน ทักทายกันได้นะ โอเค อืม โอเค เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันได้ใหม่ใน ใน ในคลิปหน้านะครับทุกคน ขอตัวลาไปก่อน
ไงบ้าง
สวัสดีครับ รอบหน้าจะ จะไม่น่าเครียดแบบนี้แล้ว สัญญาเลย โอเค บ๊ายบาย
ไงบ้าง